เนี่ยครับทุกคนบรรยากาศที่ขับเข้ามาแล้วในโครงการเนาะสาธารณูปโภคนี่ครบไปเลยฮะครบหมดละ เหลือแต่ บ้าน เหลือแต่บ้านนั่นเองที่ไม่มี นะครับก็มาดูกันว่าติดประเด็นอะไรตรงไหนนะฮะ นี่ครับบรรยากาศ ถึงแล้วทุกคนตอนนี้รอเจ้าของโครงการอยู่นะฮะก็ ดูบรรยากาศด้านหลัง ยังไม่มีบ้านนะครับมีแต่ที่ดินอยู่เดี๋ยวมาดูกันว่าจะ ปรับได้ไหมอย่างไรตอนนี้ระหว่างรอเราไปเดินเที่ยวกันนะฮะด้านหลังจะเป็น อ่างเก็บน้ำเนาะ ลองมาดูบรรยากาศว่าสวยไหม โอเคโอ้โหวิวสวยเลยนะท่านใดดูอยู่เนาะสนใจธุรกิจสร้างบ้านสร้างงานหมู่บ้านขายติดประเด็นต่างๆไม่รู้จะเริ่มยังไงทำไปแล้วมีปัญหาก็สอบถามได้นะครับไว้มาอัปเดตกันครับ
เชิญเลยค่ะ มีน้องอยู่โรงพยาบาลนะคะ
ครับ
ค่ะโชคดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปทางไหน ก็เข้าด้านนี้
เข้าไปเลยเสร็จ
แล้วเอามาแล้วก็จ่ายไปรวมๆแล้วเนี่ยคือ 20 ล้าน
ค่ะ โอเคนะลูกนะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ใน40 ล้านฉะนั้น
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
มันยังเหลืออยู่อีก20 ล้าน
ว่า
บิโอแปลงแต่แปลง
คนที่มาคนแรกอ่ะขายโครงการนั่นแหละเขาไม่เข้ามาดูแลอะไรหรอกตอนนี้คือเป็นสิทธิ์ของคนนี้เพราะมีการวาง
ครับ